สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ น้ำดื่มแกรน ASA ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
ท่านผู้ชมเจ้าขาวันนี้เรามาอยู่กันที่วัดพระพุทธฉายนะคะวันที่เราจะเชิญชวนมาเที่ยวงานออกพรรษา ตักบาตรข้าวต้มลูกโยนนะคะเนี่ยค่ะจะเห็นนะคะสิ่งที่สวยงามเนี่ยค่ะแต่
มีคำกล่าวขานกันอยู่ว่าพระพุทธบาทเบื้องขวาเบื้องซ้าย
เบื้องซ้าย
พระพุทธฉายเบื้องขวา
มันอยู่ที่นี่เลย
มีรอยพุทธบาทเบื้องขวาอยู่ข้างบน
แล้ววันที่11 ตุลาคมเนี้ยเป็นวันที่เราจัด ประเพณี
เป็นวันออกพรรษาซึ่งเป็นประเพณี
ออกพรรษา
สำหรับที่นี่เนี่ยจะมีประเพณี ตักบาตรข้าวต้มลูกโยน
นาน
นะครับจะเป็นประเพณีสำหรับวันออกพรรษา
จ้ะ
นะครับ ที่นี่เนี่ยวัดพระพุทธฉายเนี่ย ตอนที่ มีการเล่าขานกันว่า เมื่อสมัยที่องค์สมเด็จพระศาสดาของเราเนี่ยนะครับ
สัมมาสัมพุทธเจ้า
ท่านมา โปรด พระมารดานะครับท่านก็มา นั่งสมาธิอยู่ที่นี่เนี่ยข้างบนเนี้ยที่บนดบที่เห็นเนี่ยนะครับ
บนดมเนี่ยค่ะ
จะมีรูปรอย ท่านอยู่
ค่ะ
ที่หิน
ที่หิน
นะครับถึงเรียกวัดพระพุทธฉาย
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมวันที่ 11 ตุลาคมนี้ก็เชิญมาชวนมานะคะมาตักบาตรข้าวต้มลูกโยนใส่บาตรเนี่ยบาตรจะใหญ่มากแล้วใครโยนแม่นเนี่ยก็จะถูกรางวัลที่1ถ้าโยนไม่แม่นก็ถูกรางวัลข้างเคียง
พุทธประวัติว่าพุทธเจ้าเสด็จลงมาจาก ดาวดึงส์ เมื่อเสด็จลงมาเนี่ยคนมารวมตัวกันจำนวนมาก ไม่สามารถที่จะ เข้าถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ก็อาศัยการ โยนของไปใส่บาตร เพราะเข้าไม่ถึง อันนี้คือตาม ตำนานวันที่ 11 ตุลาคม 2565 จังหวัดสระบุรี ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี ได้ ร่วมกัน กับทางวัดพุทธฉาย จัดงาน มหัศจรรย์ข้าวต้มลูกโยนแห่งจังหวัดสระบุรี ที่ว่ามหัศจรรย์นั้นต้องมาดูเอง ต้องมาดูเอง ว่ามหัศจรรย์อย่างไร
ต้องกราบขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีที่สืบทอดประเพณีที่สวยงามและก็รักษาไว้ท่านผู้ชมเจ้าขาวันที่ 11 ตุลาเชิญมาออกพรรษากันที่จังหวัด สระบุรีมีประเพณีที่สวยงามเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้บุญใครที่อยากจะทำบุญใครที่อยากจะร่วมบุญก็มาที่จังหวัดสระบุรีในงานประเพณี
ตักบาตรข้าวต้มลูกโยน
ตักบาตรเอา โยนสาธุ 11 ตุลาเจอกันค่ะ
บ้านทุ่ง